สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Paseeja ก็ได้นำกล้วย กล้วยด่างมา รีวิวให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ อันนี้เป็นกล้วยด่างค่ะ ใต้ใบของกล้วยด่างนี่จะเป็นสีแดง กล้วยด่างต้นนี้ลายพานสีแดงค่ะ สีแดงเลือดนก หน้าใบเขาก็จะ พื้นใบสีเขียวนะคะ แต้มด้วยสีแดงค่ะ สวยงามมากค่ะ ใบนี้เป็นใบอ่อนค่ะเพื่อนๆ ลายเขาใส สีแดงสดใสมาก สีเขียวอ่อน แต้มด้วยสีแดง สีแดงใสมากเลยค่ะ สวย สีแดงเลือดนกเลยค่ะ เพื่อนๆ ใบเก่าเขาก็ยังด่างอยู่นะคะ กลาง ลายเส้นตรงกลางใบเขาก็เป็น เป็นสีแดงนะคะ เพื่อนๆ Paseeja ก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ เป็นสีแดงค่ะ เออ กล้วย กล้วยด่างต้นนี้อยู่ที่บ้านน้องค่ะ บ้านน้องสาว Paseeja เห็นก็เลย เอ่อ มาถ่ายมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ น้องเขาบอกด่าง ลายเสือพราน ก็ถามว่าความรู้มีไหม Paseeja ก็ไม่มีหรอกนะคะ เห็นว่าสวยก็เลย เอ่อ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมค่ะ ด่างนี้คือด่างลายเสือพราน สวยไหมคะ สวยมาก สีแดง สีแดงเลือดนกเลยค่ะ นะ ดูใต้ใบ ใต้ใบของเขาก็เป็นสีแดง นี่ใบอ่อนนะคะเพื่อนๆ ใต้ใบเขาสีแดงสวย สวยมาก เป็นพื้นสีแดงอะค่ะ เป็นพื้นสีแดง กลางใบเขาก็ยังเป็นสีแดงนะคะ แกนใบเขาอะค่ะ ยังเป็นสีแดงเลย สีแดงทั้งหมดเลย สวยอะ สดใสมากเลย Paseeja ก็เห็นแต่ในรูปใน YouTube เนาะ เพิ่งจะเห็นของจริงเนี่ยค่ะ เนี่ยดูใต้ใบเขาสิ แดงสวยมาก ดูก้านเขายังแดงเลยค่ะเพื่อนๆ ก้านใบเขาอะแดง แต่ว่าลำต้นแดงหรือเปล่า Paseeja ก็ไม่ได้ แกะๆดูนะ ดูไม่ละเอียดขนาดนั้นค่ะ สวยอ่ะ เพิ่งเคยเห็นของจริงนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือ ส่วนตัวของป้าศรีนะคะ ส่วนตัวค่ะ ส่วนตัวป้าศรีเพิ่งจะเคยเห็นค่ะ เห็นเยอะเห็นบ่อย แต่เห็นในรูป เห็นใน YouTube อ่า ที่เพื่อนๆถ่ายมาให้ดูอะค่ะ อันนี้คือของจริงที่ป้าศรีเห็นนะคะ แกนใบเขายังสีแดงเลย เห็นแล้วชอบมาก แต่บ้านน้องมีต้นเดียวค่ะ มีต้นเดียว ป้าศรีก็เลย ว่าจะอ้าปากขอแล้วเขา <laughs> เกรงใจอะเนาะ เขามีต้นเดียว ก็เลยบอกขอรีวิวหน่อยนะ เขาบอกเอาซี่เอาซี่ก็เลยมา ถ่ายรีวิว ให้เพื่อนๆได้ชม ชมคนเดียวไม่ได้ค่ะ ต้องเอามาแบ่งปันกันนะคะ สวยค่ะ เอ่อ กล้วยด่างต้นนี้ด่างทุกใบนะคะเพื่อนๆ ด่างทุกใบค่ะ ใบนี่ไม่ไม่มนเท่าไหร่นะ เอ้ยไม่แหลมเท่าไหร่นะคะ ออกจากปลายมนมนนิดๆค่ะ ปลายไม่ค่อยแหลมค่ะ เป็น เป็นใบที่จะอ้วนๆนิดนึงค่ะ ปลายไม่ค่อยแหลม ปลายออกมนมนนิดๆค่ะ ลายด่างเสือพาน ซึ่งป้าศรีก็ เออ ความรู้ก็มีนิดเดียวค่ะ แค่หางอึ่งเนาะ จะพูดเยอะกว่านี้ก็ไม่ได้ กลัว กลัวผิด กลัวพูดผิดค่ะ เนี่ย ตรงปลายเขาก็มนๆนะคะ ปลายไม่แหลมค่ะ ชอบมากคือใต้ใบค่ะ เพื่อนๆ ใต้ใบเขาสวยมาก เนี่ยเป็นพื้นเรียบเลยค่ะ ไม่มีลายเลยอะ ใต้ใบเขาไม่มีลายเลยนะคะเพื่อนๆ แต่หน้าใบเขานี่ เอ่อ พื้นสีเขียวแต้มด้วยสีแดงค่ะ สวยมาก แกนใบเขาก็สีแดงค่ะ เพื่อนๆคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้าศรีด้วยค่ะ ถ้าป้า ถ้าป้าศรีพูดผิด ยังไงก็ขอโทษขออภัยเพื่อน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 ๆด้วยนะคะ เอ่อ ขอบคุณมากที่ รับชมคลิปนี้จนจบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ และป้าศรีจะหาคลิปใหม่ๆ สวยๆงามๆมาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ สวัสดีค่ะ